เราจะไปพักกันที่ไหนนะ มีแผนยัง
ยัง แต่รู้ว่ามาสปัน <laughs>
ไอ้เนี่ยมันไม่มีบ้านเนาะแต่แม่งสวยดีเนาะ
มันกลางเต็นท์
เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนแล้วกันเนาะ
ได้
โอ๊ตนำเลยก็ได้ เลือกเลย
ไม่รู้ยังไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันก่อน
ไปดิ
ไปเถอะไปเถอะไม่เป็นไร
งั้นเราก็เจออะไรเราก็แวะเลยเข้าไปถามเลยเนาะ
ได้ อยากเป็นโฮมสเตย์มากกว่าไง
ตรงนี้ลานมันกว้างดีเนาะ
ไม่เราลงดูก่อนก็ได้ ฝั่งนี้มีคนจอง
ไหนไหนไหนจอง นี่แล้ว
หลังนี้ ก็เดี๋ยวเดินลงดูก่อน
โอ้ยมันจะรับน้ำหนักเราไหวหรือวะ มาอย่างเงี้ย
โถเป็นตันเขา
เอาดิลองเดินเดินเลย กลัวนะเนี่ย จริงเหรอ
เออ โอ้โหได้ข้างล่างนี่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวว่า
อ๋อ
ได้ครับพี่
สวยสวยสวย ได้ นี่ ผมมาพักที่นี่นะริมแก่งสะปันที่พักกางเต็นท์ แต่ผม ไม่ได้กางเต็นท์นะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยมากกับการเดินทางกลับเดี๋ยวผมรีวิวที่พักให้ดูแล้วกันเนาะ พาไปดู ว่า มันเป็นยังไงผมเข้าไปดูแล้วแหละรอบนึง ก็เลยว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า อันนี้ก็ นี่นะ2 คัน <laughs> ผม มันเป็นที่จอดรถอะก็เลยเข้ามาจอดตรงนี้ได้สบาย นี่นะผมไม่รู้ว่าที่ไหนจะสวยนะ กับราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่ที่เนี่ย ผมแบบโอเคกว่ากับ วิวประมาณเนี้ยเนี่ย กับ ลำธารที่เล่นน้ำได้ เราพักตรงนู้น2ห้อง ก็โอเคนะ นี่ดูเต็นท์ เต็นท์มีเครื่องนอนด้วยนะ เต็นท์ละ500 บาท แล้วถ้ามากางเอง เต็นท์ละ200 บาท เอ้ยไม่ใช่200 250 บาท ก็ครึ่งหนึ่งอะ ถ้าเอาเต็นท์มาเอง แต่ ที่พัก ถ้าไม่ต้องการอาหารเช้านะ600 บาท ถ้าต้องการอาหารเช้า800 บาท ก็จะเป็นพวกต้มจืด ไข่เจียวข้าวอะไรประมาณเนี้ย ข้าวเช้าเลยอ่ะ ข้าวเช้ามื้อหนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ไปดูลำธารแป๊บหนึ่ง เนี่ยดูสิเล่นน้ำได้เนี่ยเล่นได้หมดเลยแช่นั่งแช่น้ำ อันนี้เขากำลังต่อเติมอีกนะ แล้วก็มีกางเต็นท์ตรงนี้ด้วยนะ นี่กางเต็นท์ตรงนี้นี่ แล้วก็อันนี้ที่นั่งเล่น เขาเดี๋ยวเรามากินอะไรกันตรงนี้แหละ นี่อันนี้ที่พักนะ ลงมาก็จะเป็นห้องน้ำ นี่มันจะเป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนี้ แล้วก็มีไม่กี่หลังหรอก น่าจะมีประมาณสัก7หลัง มีประมาณสัก7หลังได้ แต่ก็กางเต็นท์ก็ประมาณสัก โอ้เขากำลังทำที่กางเต็นท์กันนะ ที่กางเต็นท์เยอะอยู่ ผมลืมพาไปดูที่พักที่นอนนะ ก็ ค่อนข้างโอเคแหละ นี่ทุกคนให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคอยู่นะ ห้องสี่เหลี่ยม แล้วก็มีไฟ เดี๋ยวมีปลั๊กไฟไหมผมยังไม่ได้ดู มีปลั๊กไฟไหมอ๋อนี่มีปลั๊กไฟอยู่นี่ อันหนึ่ง เดี๋ยวพวกเราจะไปตลาดกันนะ ตลาดสปัน ก็เดี๋ยวไปซื้อหมูซื้ออะไรมากินแบบเมื่อคืนนั่นแหละ <laughs> ขับ Forza ครั้งแรก ที่สปัน <laughs> ตัวเล็กไปเลยเมีย
ไม่เราเอาทำได้ด้วย
ไม่ก็ให้ขับครั้งพอขับครั้งแรกในที่สปัน
กล้าซ้อนไหม
กล้าแต่โอ๊ตมันหนักนะ เดี๋ยวกำลังจะลง
ขาก็สั้นเนาะ
เสียวเลยอ่ะไม่เก่งตลอดทางเลยอ่ะ โอ้ยต่อไประยะยาวสบายแล้วให้เมียขับ
อาถ่ายอาถ่าย
นี่ครับ ดู วิวสุดๆดู สุดมาก นี่แวะมาตลาดนะเนี่ย <laughs> แวะมาตลาดแต่ นะมุมสวยไว้ถ่ายรูปก่อน
ซื้อหมูแล้ว
เจอกับข้าวแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม นั้นไป มันมีสะพานโบราณด้วยนะ
มันเป็นสะพานไม้เป็นสะพานแขวนอะไปไหม
ไปไหม ไปแป๊บหนึ่งไป
ยังไงมันเป็นสะพานแขวนอะ
เราไม่ได้เข้าไปที่พักของเขาเราจะเข้าไปได้
ก็เข้าไปดูเฉยๆ
นี่ไงเป็นสะพานแขวนข้ามแม่น้ำอะ
ไม่ข้ามนะ
<laughs> โอ้ยตรงนี้ก็สวย ชอบจังเลยลำธารแบบเนี้ย
บ่าย 3:30แล้วนะจ๊ะ
อ่ะไป
ไม่ได้ลงเล่นน้ำเดี๋ยวเราไปซื้อของกันดีกว่า
ไปซื้อของเลยดีกว่าไป นี่ครับเรามา พามาสะพานโบราณหมู่บ้านเพราะว่า ห่างจากสะพาน ร่วมใจสามัคคีหรือเปล่า <laughs> ผมจำเบอร์นะ อ๋อนี่ก็ลานกลางเต็นท์
มีจุดกลางเต็นท์เปิด แล้วลงเล่นน้ำข้างล่าง
ใช่ มันเป็นทรายนะ
ว่าลงไปถ่ายตรงนั้น
นี่ถ่ายให้ดูข้างล่างอีกที ลงมาแล้วผมถ่ายข้างล่างให้ดู นี่หมู่บ้าน ไป ตาอาร์ตรอแล้วมั้ง เฮ้ยวิวถ่ายรูปที่ถ่ายรูปเยอะมาก
สวยมาก
โอ้นี่นะครับ เป็นร้านค้าหมู่บ้าน ไม่ใช่ตลาดนะเป็นร้านค้า ก็นี่โอ้โหที่พักเยอะมาก บอกเลยว่ามาครั้งนี้คุ้มมากคุ้มจริงๆ เป็นไงคุ้มไหม
คุ้มโคตรคุ้มหายเหนื่อย
จริงๆแล้วไม่มีแผนที่นี่ใช่ไหม
ใช่
จะไป
เพราะว่าใจอ่ะเราอยากจะไป
ภูลังกา
เพราะเห็นถนนมันก็สวยเหมือนกันแต่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวประเทศไทยมันจะตันไวเกิน เดี๋ยวค่อยมาเก็บรอบหน้า
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปตันเร็ว
เออ ถ้ามันไปหมดซะทุกที่แล้วมันก็ไม่มีอะไรท้าทาย
ไม่หรอกแต่ผมว่าภูลังประเทศไทยไม่มีอะไรตันหรอก เนาะ
เราต้องเก็บเดี๋ยวเราต้องเก็บให้ครบก่อนทุกจังหวัดก่อน
ประเทศไทยเราเนาะ ปีหน้าเราจะมีแผนไปใต้กันนะครับ
เออต้นๆเลย
อันนี้นัดกันไว้ก่อนเลย
ต้นๆเลยอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ปีหน้า น่าจะมกรากุมภานี่แหละ
เออ
เราจะไปแบบเก็บแบบ
add เฟซ add เฟซ add เฟซ <laughs> add friend เฟซบุ๊กเออมาถ้าอยากจะไปใต้ด้วยกันน่ะ
ชื่อ
เนี่ยไงโอ๊ตไบเกอร์รูทแล้วก็ IRTARNON อาร์ตอานนท์นะ
อาร์ตอานนท์เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่เข้ามาเลยไปเป็นเพื่อนกันแล้วเดี๋ยวเวลาเราไปลงใต้เดี๋ยวเราจะ กระจายข่าวไปก่อนนะจะได้ลงไปด้วยกันปลอดภัยปลอดภัยไปเยอะ
ไปก็จะพยายามหาวิวแบบเนี้ย ไปที่พักแบบสบายๆถูกๆหน่อย
ๆอืม
ก็ไม่ได้เอาแบบหรูหราอะไรนะ
เฮ้ยเราไม่ใช่สายหรูอยู่แล้ว
นะ
อืม
นอนปั๊ม
โลโซอะ
ข้างทางอะไรเงี้ยเอาให้หมดใช่
เราโลโซนะ <laughs>
เรา
ขาดนอนป้อมตำรวจเดี๋ยวตามรอยถูไถเดี๋ยวไปหานอนป้อมตำรวจที่ใต้ดีกว่า
อืม
<laughs> เออ
โอเคเดี๋ยวเราไปทำอาหารกินที่พักเนาะแล้วก็ จะเล่นน้ำเล่นอะไรละ
เล่นน้ำ